สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยสภาพงามๆ1ใน100นะครับสำหรับตัวนี้สภาพงามมากๆนะครับกับ Toyota Vios นะครับเครื่อง 1,500 รถมือเดียวป้ายแดงปี 2008 นะครับไม่ 100,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่ที่คลอง 3 ปทุมธานีนะครับคลอง 3 ปทุมธานีโทรเจรจาสอบถามไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับไม่เคยชนนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมยังไม่เคยติดแก๊สนะครับรถมือเดียวสภาพงามจัดนะครับใครกำลังหารถราคาแสนต้นนะครับ 129,000 บาทนะครับคันนี้สุดสวยเลยครับใครได้ไปใช้งานคุ้มนะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake Disc Brake 4 ล้อ Airbag 2 ใบกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบสมบูรณ์ใช้งานได้เลยครับริ้วรอยนิดหน่อยภายในงามๆมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับเรียกว่าถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ 129,000 บาทนะครับ Vios อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่หาได้ทั่วไปใช้กันได้ยาวๆนะครับใครเน้นหารถใช้งานนะครับเน้นอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้ตลอดเวลานะครับประหยัดน้ำมันนะครับเครื่อง 1,500 129,000 บาทนะครับสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Soluna Vios นะครับ 1.5 Auto ตัว E ปี 2008 นะครับถือว่าสวยสมบูรณ์ครบจบแน่นอนนะครับในราคานี้คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยช่วงล่างไม่มีดังครับรับรองว่าจะส่งให้ได้ถึงบ้านทั่วไทยนะครับรับประกันได้รถแน่นอนนะครับจับจองกันได้เลยครับถ้าจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับกล้าการันตีนะครับคันนี้เป็นรถพี่ชายนะครับใครสนใจนะครับโทรเจรจานะครับรถสวยสภาพงามจัดมากๆนะครับสนใจเอาไปใช้งานนะครับเบาะผ้าเดิมๆภายในระบบไฟฟ้าดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็ก2ใบกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า4บานครบจบใช้งานทนทานดูแลง่ายใช้ได้ยาวเลยครับรถสวยสมบูรณ์ไม่ประมาณ 100,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับตั้งแต่ปี 2008 ดูแลมาดีครับรถไม่เคยชนไม่เคยแก๊สหน้าเดิมท้ายเดิมเรียกว่าท่านหารถใช้งานนะครับราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับโทรไปเลยครับเจรจาสอบถามขอคลิปก็ได้นะครับขอรูปเพิ่มได้นี่ถ่ายรูปมาอย่างละเอียดนะครับถ่ายรูปก็ละเอียดขนาดนี้นะครับถ่ายรูปประมาณนี้ต้องมี1ชั่วโมงนะครับสำหรับการถ่ายรูปไม่ใช่ง่ายๆนะครับกว่าจะเซตกว่าจะจับ นี่เลยครับสวยมากๆนะครับราคาสภาพคุ้มแน่นอนนะครับกล้าการันตีว่าสวยสมบูรณ์สภาพ1ใน100ปี 2008 วิ่งแค่แสนเดียวแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วรูปมีมาเยอะดูกันยาวๆดูกันเต็มๆใครดูไม่เต็มตาอยากได้รูปเพิ่มนะครับลิงก์ไลน์ไปครับไลน์ไปครับโทรไปครับรับรองว่าสวยสมบูรณ์ครบจบในราคาแบบนี้นะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับมีรับประกันนะครับว่าจัดส่งถึงบ้านแน่นอนนะครับสมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางถ้าท่านติดตามช่องผมอยู่นะครับผมกล้าการันตีว่าส่งถึงบ้านแน่นอนนะครับ รับรองว่าส่งถึงบ้านนะครับ มัดจำได้ทันทีครับ ถ้ามัดจำแล้วไม่ได้เงินเลยไม่ได้รถนะครับ ขออภัยมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับ ผมกล้าการันตีว่าได้รถทุกคนครับ และรถสภาพนี้ราคานี้นะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้ม คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย สภาพดีๆ ราคาดีๆ ใครที่เน้นหารถใช้งานแบบแสนต้น เน้นทน เน้นอึดถึก ใช้ง่ายดูแลสบายใช้ได้ยันลูกบวชรับรองว่าคุ้มแน่นะครับ แล้วมันก็ประหยัดครับ มันเครื่อง1,500ครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รูปมีมาเยอะ รูปมีมาเต็ม เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ กับราคา 129,000 บาทนะครับ รถสวย รถดี รถคัดเช็คเรียบร้อย เก็บงานมาแล้วนะครับ ที่เหลือพิจารณาจับจองกันได้ทันทีครับ รถไม่ดีไม่นำเสนอ ไม่สวยไม่ส่งต่อแน่นอนนะครับ มาได้ครับ มาดูได้ครับ มาขับได้ครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ คลองสามลำลูกกาปทุมธานี โทรเลยครับ ติดต่อได้ตลอดรูปได้ขอคลิปขอวิดีโอได้ครับ ส่งถึงบ้านครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ